สวัสดีครับก็พบกับมาเนอร์และสิทธิ์อีกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ได้รับมาแล้วนะครับสำหรับ ตัวหูฟังนะครับที่ เมื่อคลิป EP แรกนะครับได้ สั่งซื้อไปนะครับในรูปแบบของการผ่อนชำระกับแอป Shopee นะครับตอนนี้ก็ เคอรี่มาส่งหน้าบ้านแล้วครับส่งไวมากสุดยอดเลยครับอันนี้ขอชื่นชมจริงๆครับเพราะว่า ตรวจสอบจากแอปนะครับส่งวันที่4ครับเมื่อเช้าครับวันที่5ช่วงบ่ายถึงเลยครับกรุงเทพเชียงใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าด้านในเราได้ของมาจริงหรือเปล่า นะครับ อันนี้ขอชื่นชมจริงๆนะครับสำหรับ การส่งนะครับของเคอรี่แล้วก็ของ Shopee ด้วยนะครับ รวมๆกันนะครับเนาะ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นี่ครับ สุดยอดครับส่งไวมากผมถูกใจมากเลยครับ แต่อีกแอปหนึ่งนะครับ สั่งก่อนอันนี้อีกนะครับ ตั้งแต่วันที่1ครับตอนนี้ยังไม่ได้เลยครับ ไม่ขอเอ่ยแล้วกันนะครับเนาะว่าจากแอปอะไรนะครับ โอเคมาดูด้านในกันเลยดีกว่า นะครับนี่จะเป็นคลิป EP ที่2นะครับสำหรับ หูฟัง Xiaomi omthing นะครับนี่ มาแล้วนะครับมีการ์ดจากทางร้านนะครับเขาบอกว่า ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนร้านเรานะครับ หากมีปัญหาแอดไลน์นะครับ U pin หรือว่า U น่าจะ U pin นะครับ แล้วก็บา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 นะครับแล้วก็ช่วยกด5ดาวให้กับเราด้วย นะครับนี่ครับไลน์ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองดูนะครับแอดไปเลยนะครับนี่ครับ การ์ดทางร้านเขานะครับ โอเคทีนี้โอ้โหมาแล้วครับ Xiaomi omthing นะครับ อันนี้ แค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าเราได้ของจริงๆนะครับนี่ครับ เรียบร้อยนะครับได้ของนะครับ แน่นๆเลยนะครับยังไม่ได้แกะเลยในคลิปนี้ผมจะ รีวิวแค่ของถึงแล้วก็ได้ของแล้วนะครับส่วน ในเรื่องของคุณภาพของ ตัวหูฟังเนี่ยหรือว่าการใช้งานหรือว่าคุณภาพเสียงอะไรพวกนี้ขอเป็นคลิปต่อไปนะครับหรือว่า EP ที่3นะครับเนาะก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆครับกดติดตามกันด้วยนะครับโอเค เราจะมาแกะดูกันเลยนะครับว่าด้านในมีอะไรมาบ้างนะครับ ชึบโอ้โหสุดยอดครับ แบบผ่อนชำระนะครับนี่แบบ3เดือน600กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ มาแล้วครับ คุณสมบัติ นี่ครับมาแล้วสุดยอดครับผม ของจริงนะครับ Xiaomi omthing นะครับหรือว่า omthing แล้วแต่ใครจะออกเสียงนะครับ พลาสติกดึงขึ้นมานี่ครับ โอเคเรามาดูว่ามีอะไรมากับกล่องของมันบ้างนะครับ เดี๋ยวนะครับ วิธีเปิดกล่องยังไงเอ่ย ค่อนข้างที่จะเปิดยากนะครับ อ๋อ ตรงนี้ นี่ครับ Power Open Open จากตรงนี้นะครับ นี่ อ๋อ เปิดด้านข้าง คู่มือแล้วก็สายชาร์จนะครับ นี่ก็เป็นขนาดนะครับ ขนาดของ หูนะครับ มาให้ 2 ชุดนะครับ สายชาร์จก็จะเป็นแบบ Type C นะครับ ไม่ ลองดูนิดนึงนะครับ ผมว่าจะไม่แกะนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่า ให้ได้นะครับ นี่ครับเป็นแบบ Type C นะครับ เป็นแบบ Type C นี่ นะครับ โอเค ยังไม่ใช้นะครับ แต่ว่า นี่ก็คือเครื่องมือนะครับ แล้วก็ ตัว น่าจะเป็น แอปหรือเปล่าครับ แล้วก็เอาเป็น เว็บไซต์นะครับเลือกเป็นคู่มือภาษาจีนแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นของ Xiaomi นะครับ ก็มีมาแค่นี้ด้านบนไม่มีอะไรแล้วนะครับ ด้านบนไม่มีอะไร นี่ครับ โอ้โห อ่ะ มาดูตัวหูฟังดีกว่า ชื่อเขาให้นี่ครับ โอ้โห แพ็กเกจ ค่อนข้างดีนะครับ สวย พลาสติกก็จับดูแล้ว แน่นมือนะครับ อ่ะ นี่ครับ แสงไม่ค่อยมีนะครับ ผมถ่ายตอนค่ำครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะมีดีเทลต่างๆนะครับ จับดูแล้ว โอ้โห พลาสติก คุณภาพนะครับ ผม จับดูแล้วสุดยอดเลยครับ ดูตัวหูฟังครับ นี่ ก็มีพลาสติกให้นะครับ นี่เป็นรูปทรงของเขานะครับ อ่ะ ข้างขวา ข้างซ้ายนะครับ ที่สาเหตุที่ไม่รีวิวก็คือเดี๋ยวเราต้องเอาไปชาร์จแบตก่อนนะครับ เพราะว่า มันเพิ่งมาถึงนะครับ แบตมาจากโรงงานไม่น่าจะ ให้ประสิทธิภาพที่สูงสุดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนิดนึงก็คือลองเอาใส่หูแล้วรู้สึกยังไงนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ฟ้าร้องด้วยนะครับวันนี้ โอ้ ใส่หูแล้ว รู้สึกว่ามันเข้ากับหูได้ดีครับ เป็น in-ear นะครับ แล้วก็มันไม่นูนออกจากใบหูมากนะครับ ที่ผมซื้อคือหนึ่งผมจะใช้ใส่กับหมวกกันน็อกด้วยนะครับ ผมว่าอันเนี้ยผมใส่มาหลายอันแล้วนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะได้ครับ เพราะดูแล้ว มันไม่ล้ำออกมาจาก ตัวรูหูเรามากนะครับ แล้วก็ สรีระค่อนข้างที่จะออกแบบมาให้เข้ากับ หูเรานะครับ รูปทรงของ รูหูเรานะครับ เยี่ยมเลยครับ ชอบมากแกะพลาสติกเลยแล้วกัน นี่ครับ ไฟ bluetooth ขึ้นแล้วนะครับ นี่ สีน้ำเงินพร้อมทำงานนะครับ ขอไปชาร์จแบตก่อนนะครับ โอเค ยังไงก็ นี่ครับ ซื้อของแบบผ่อนชำระกับ Shopee ได้ของจริงๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆนะครับ กดติดตามกับ มาเน้อ Analysis ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอสวัสดีครับผม